ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่านกำลังอยู่กับอีสานบ้านไข่นุ่ย
ค่ะ
จ้อยลงว่าพี่น้อง ผู้ดีขึ้นหรือผู้หายลง เสียที่ยังกินครับ เห็นเป็นกรุ๊บกรุ๊บกลัว
ที่ต้มปลานี่จ้ะ
โชว์ ต้มปลา
ต้มปลา
โอ้ ตัวบักใหญ่ได้มาได้ใส่ครับ มันลงตรงบ่ครับ
จ้าลงตรงบ่าวมี
อืม
แล้วก็
มันลงตรงไผเสียละพี่น้อง
ปลา ปลาอันนี้ก็ลงตรงอ่ะ
โอ้อันนี้ไปถือเบ็ดตัวบ้ามีไปใส่มาพี่น้องผม
อ้าวเหรอ
อืม ไปใส่มาอยู่เราอีมอง ปลาหมึกใส่เงี้ยฉีกไอเดียนเด้อพี่น้องเด้อปลาหมึกกินดี ดีพี่น้องผม อืม เอาเฮ็ดหยังกะฟ้าวเฮ็ดโลดครับผักนางอ่างหญ้าเฮามีครบน้ำเดือดไปครับ
ยังค่ะ
น้ำบ่ทันเดือดเนาะพี่น้องเนาะน้ำบ่ทันเดือดพี่น้องผม เอา
โอ้ย
ปิดไว้ บ้า สมเฮาสิใส่หยังครับบักขามเปียกบ่
แม่ค่ะ
สุดยอดนี่ล่ะบ้ามีมากที่สุดคือส้มบักขามเปียกพี่น้อง มันสิเป็นน้ำขุ่นๆอ้วนๆดีๆปลานิ่นตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะของหมู่นี้มันต้องตลาดเท่านั้นมันจังสิได้ตัวใหญ่ปานนี้ คันบ่แม่นปลาหัวอาหารเสียได้เลยว่าทางข้างนี่แปรเรียบแซ่บแม่นบ่พี่น้องผมนี่มีไข่พร้อม คันเป็นปลานิ่นธรรมชาติตัวมันสิแปรเนาะครับเนาะอันนี้ บ้ามีงงอยู่ว่าปลาหมึกนี่ผู้ใดมีความรู้บอกนี่เด้ออีสานบ้านไข่หนุ่ยเป็นหยังปลาหมึกขึ้นหนักแท้แต่ละตัวนี่ แล้วก็มันเป็นท้องไข่ๆคู่ตัวซึ่งบ้ามีบ่เสียว่าทางในมันสิเป็นไข่พี่น้อง เอาเอาเรื่องจริงเด้อนี่อันนี้บ้ามีบ่ได้ว่าเด้อผู้ใดขายปลาหมึกก็ได้แต่บ้ามีบอกให้ฟังว่า คู่มื้อนี่แต่ขี้ปลาหมึกมันสิตัวรีบๆคู่มื้อตัวใหญ่ๆอ้วนๆแล้วก็แน่นๆพี่น้อง แน่นๆมันสิไข่ขนาดนี้เลยบ่นะบ้ามีสงสัยซั่นเด้ เอาครับ สวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะรีแลกซ์มือฝนมันอยากตกนั่นล่ะแต่ว่าบ่าวมีหุ่นหูหุ่นห่วย
มือหลัง
มื้อหลังเดี๋ยวสิเป็นเมนูเออพี่น้องขอมาอยู่เด้ตำบักขามใส่ปูให้เบิ่งแน่ว่าซั่น ได้พี่น้องผมต้องได้ต้องเฮ็ดแน่นอนตำแซ่บเด้นี่ ครับตำแซ่บคือหยังนี่ตัวครับผม แล้วก็ สิ จังไดล่ะ มันฝนเป็นตกตกแต่หุ่นหวยพี่น้องนี่ล่ะอ่าเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่ามันสีแรงพี่น้องผมคันมันเป็นแบบนี้คือมันสีแรง คันนั้นสีฝนดีบ่ เอาว่ามีบอกตรงๆว่ามันตกตกมาแห้งๆแล้วแล้วก็ ท่วมน้ำท่วมทุ่งเนี่ย มันตกแบบนี้จังน้อยก็เศร้าว่ามีการันตีได้เลยพี่น้องผมนี่เขาเพจหยังบ่ได้ นี่ ตกบึมๆมา อืม อืม ฟ้ายังสีล่ะนี่เห็นบ่ มองขาวมองดำ บาทนี้ ตกมาได้ประมาณสิบนาทีพี่น้อง ตกมาได้ประมาณสิบนาทีหยุดได้บาทนี้ มองตาหุ่นหวยผู้เฒ่าผู้แก่ไปใส่บ่ได้ก็พากันนั่งฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม พี่น้องผมนั่น อืม อืม คันมันตกแบบนี้เบิดมือบ่ คันมันตกแบบนี้เบิดมือบ่าวมีสิบ่ว่าเลยพี่น้องเลย นี่ผลสีแรงจำคำบ่าวมีไว้นะครับเด้อ ถ้ามันตกเบิดมือ ครับ บ่าวมี พาไป ไต่ปลา ไปแท่งปลาแน่นอนแถวนะไม่เฮา เดี๋ยวจัดให้แบบโก้โก้พี่น้องผม ภาวนาสาธุ รุ่นไหนมันตกกันเบิดมือพี่น้อง เขาได้การแน่นอน แล้วแบบนี้นี่มัน เนี่ยถ้าเบิ้งเบิ้งบ้านนี่ถ้าคิดไปเรื่อยๆสิฮู้ว่ามันตกข้าวเดียว ฝนมันแรง เอา ครับสาธุเบิดมือได้ไหมปิดร้านก็บ่เป็นหยังให้ตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเลย ครับ ครับครบครับ แต่ยัง ข้างความแข้งใจข้างแข้งใจสงสัยว่าปลาหมึกมันคือตัวอวบตัวอ้วนคือน้ำหนักดีคักแท้พี่น้อง ถ้ากี่ตัวแปะๆนี่ เขาเอาอีหยังยัดอยู่บ่พี่น้องผม เอาเป็นหยังคือดับไฟ อ้าว แก๊สเบิดบ่พี่น้อง ตายแก๊สเบิด เป็นจังไดพี่น้องผมบ่าวมีแม่นปานจับว่างบ่พี่น้อง อืม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ คันผู้ใดบ่เคยเห็น แจ้งจางปาง เศร้าแล้ว บ่ถึงห้านาทีซ้ำที่แรกว่ามันจักว่างสิบนาที ตายคันแนวนี่ บ่เหลือพี่น้องผมทางแรง อืม เป็นตาได้ยามต้งยามตอนก็บ่ว่าเด้ อืม นี่แหละครับเบิ่งเอาอย่าโสพี่น้องผมผู้ใดเป็นแม่แรงก็บอกมาเด้อครับเด้อ เอาแก๊สเบิดพี่น้องผม จังไดต่อล่ะอีสานบ้านใครหน่วย
ตัวอีกนะ อะไรตัว
อ่ะ ต่อไป อืม อืมอืมอ่ะ
มันใหม่อันนี้
อ่ะพี่น้องผม เดียดบุกบุกบุกอีสานบ้านขนุเสร็จอีหยังต่อไปนะพี่น้องเนาะสีต้มเป็นบ่เปลี่ยนปลาเอา
เอาหัวลงก่อนจ้ะ
อืม
บ่ต้องคนเดี๋ยวมันจะข้าว
อ่าโอเคเป็นคำบอกที่สวยรู้พี่น้องรสชาติมาว่ากันอีกอย่างหนึ่ง อืม ป้า โอ้จังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ระวังมันสีขาวว่าสั่นเพิ่นว่า อืม ลุ้นกันพี่น้องผม ปลาหมึกเขาเสียจังไดก่อนครับ
นี่ค่ะว่ามันค่ะเฮาปั่นของมันออกจะสิเฮ็ด
ให้บ่าวมีเบิ่งแนวว่าทางในมันมีอีหยังกันแน่
เฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มรสเด็ด
เป็นมุดมัดน่ะนะว่ามันคือตัวอ้วนตัวพี่ก็สมัยตะกี้แท้ซั่นติ
มันมีไอ้นี่ค่ะขี้มัน
อีหยัง
แล้วก็
เขาเอิ้นฉี่มันบ่
ใช่ไหม แล้วก็เอาออกนะคะเนี่ยก็ดึงออก
เอาแม่นบ่เย็น
จ้ะ
ฉี่มัน
นี่ แล้วก็ดึงออก
เอาไปใส่ตุ่มอ่าปลาไหลเพิ่นคือว่าดีคักแท้อันหม้องนี้มันพี่น้อง
นี่ปะ
อืม บ่แม่นตับปลาหมึกบ่ยะ โอ้ฉี่มันบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อครับเด้อ ฉี่ปลาหมึกพะนะ
ทีนี้เราก็
ผ่าบ่ครับ
เอาตามันออกด้วยนะจ๊ะ
เอาออกเฮ็ดหยังครับมันบ่กรุบบ่กรอบบ่ครับ
มันสีดำจ้ะเห็นบ่เนี่ย
มันสีดำอ๋อหมึกมันพี่น้อง
แล้วก็เอานี่ออกนำ
อืมอืมเอาเอา เอาครับเอาเบิ่งแม่บ้านครัวปลาหมึกฟังๆบ่ามีบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าทางในมันเป็นอีหยังคืออ้วนคือพี่แท้ซื่อๆดีเด้ ครับผมเดี๋ยวก็ได้ขายน้ำเดี๋ยวก็แล่นเฮ็ดหยังกินถ้าเบิ่งพี่น้องผมม่วนกันแน่นอนครับพี่น้องผมแดดออกมานี่ เอาเอาเอา เอาเบิ่งกันชัดๆพี่น้องผม สาระสำคัญมันพันอีหยังวะ มันน่าจะกินได้อยู่ดอกอย่าไปเอาออก กินได้แน่นอน จักเขาเอิ้นอีหยังอยู่ในท้องมันสาระสำคัญคือ สมาชิกเฮาขอมาว่า อยากเห็นแม่ออกออกกล้องแหน่คือบ่เอาเพิ่นออกแหน่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นบ่ค่อย อ่า บ่ค่อยมักกล้องปานใดพี่น้องผมจักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ค่อยมักกล้องว่าที่นี่ การสิไปบังคับคนให้เฮ็ดอิหยังแบบตามใจเจ้าของได้คักๆมันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องเข้าใจ คือจั่งว่ามีบอกให้เฮ็ดแหน่เฮ็ดให้แหน่จั่งซั้นจั่งซี้อันนี้คันบ่ตกตาที่แบบว่าเฮ็ดหยังกินอีหลีก็บ่ได้ถ่ายเดะนี่ ขนาดมีช่องเจ้าของเองนี่พี่น้องนี่บ่าวไก่ตั้งช่องให้เฮ็ดช่องให้งามๆเลย บ่ยอมเฮ็ดงง งงคือกัน บ่มีเหตุผลแม่นบ่ครับ บ่มีเหตุผลพี่น้องผม อ้าว อืม ตายตายพี่น้องผม เดือดบุกบุก แต่เพื่อสิเพิ่มมีหยังนี่ล่ะแก๊สตัวนี้มันสิบ่อ่าหัวแก๊สมันสิบ่แห้งคือจั่งแก๊สใหญ่เนาะครับเนาะ อ่าบักขามเปียกพี่น้องใส่ลงไปนะครับเนาะ เอาพอแล้วครับผม ตาย
กันนี่นะคะ
เห็ดพี่น้องผม เห็ดลงไปบาดเต็มหม้ออ้ายหยาดอีสานบ้านไข่หนุ่ย
ลวกนะคะ
ซอยปลาหมึกแล้วก็สิตำน้ำจิ้มคือบ่เอิ้นอ่าน้องสามปอมาเฮ็ดให้
บอบอบอ
หือ
เฮ็ดเองค่ะ
เขาขายของได้เหรอ
เดี๋ยวจะทำเอง
ถามว่าสุกไปปลาปลาสุกแท้แน่นอนพี่น้องผมต้องปรุง ซอยปลาหมึกแล้วมาปรุงซะเด้ออีสานบ้านไข่หนุ่ยเอง มันจั่งใดคิดว่าบ่ทันสุกบ่ น่าจะสุกแล้วเนาะครับเนาะ
เอาหมอมา
โอเคครับผม เดี๋ยวจัดพี่น้อง โอ้ยมันหลายโพดพี่น้องผมอ้าวใส่ลงไปครับ อยู่ได้ย้อนสู้รถแบบนี้บ่ไหวเด้พี่น้องผมบ่แม่นบ่าวมีกับทีมงานเด้มาหา ปลามันหยาบๆเนาะพี่น้องอันนี้เป็นอีหยังครับเป็นอีหยัง
รสดีหน่อยนึงค่ะ
รสดีหน่อยนึงเนาะครับเนาะอ่าเป็นรสดีหน่อยนึงพี่น้องผม คือตามที่บอกครับจุดประสงค์หลักๆสำคัญกะมีสมาชิกมวลหมู่พี่น้องเฮาล่ะอยากเห็นอีสานบ้านเพิ่นอยากเห็นแม่ออกบ่าวมีว่าซั่นพี่น้องผมกะกะจัดให้ล่ะพี่น้องผมส่วนประเด็นที่เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังสู่เฮากินน่ะเป็นประเด็นรองเนาะพี่น้องเนาะแซ่บบ่แซ่บก็อย่าว่ากันพี่น้องผมเอาเป็นเกียร์โอ้เกียร์ก็ใส่
เหรอ
อืม เอาไปตามเพิ่นเฮ็ด <laughs> พี่น้องผมน่าสิแซ่บเนาะครับเนาะ
คิดว่า
คิดว่าน่าสิแซ่บอ่ะครับผมน้ำปลาอีกหน่อยหนึง
น้ำปลาอีกน้อยหนึ่ง
อืมเห็นเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่าแม่ออกบ่าวมีนี่แหละครับผมแม่ออกบ่าวมีเลยครับเด้อพิจารณาได้วิจารณ์ได้ติชมเข้ามาได้พี่น้องผม อ้าวอันนี้อันนี้ยังนั่นอ่าน้ำพริกเผาใส่น้ำพริกเผาพร้อมบ่ครับ โอ้ใส่น้ำพริกเผาพร้อมอืมพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืมตามคำขอ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย อ่าสุดท้ายบ่ครับนี่ เป็นผักรวมแม่นบ่อีหยังแน่ล่ะ ต้นหอม ต้นหอมอ่า
กะเพรา
กะเพราเอามาใส่เลยครับผม
ไว้
ผมบ่ทันใส่บ่โอ้ซิมบ่ทันได้ซิมพี่น้องต้องซิมก่อนอ่ะ
คิดว่ามันสมหรือเปล่าคะบะหมี่
จักครับอันนี้ผมบ่ฮู้เลยมัน กะเทื่อแรกเนาะที่ได้ เบิ่งอีสานบ้านไข่หนุ่ยเฮ็ดเต็มๆแนวนี้พี่น้องผม ซิมบ่ซิมบ่ผมบ่ฮู้เลยครับต้องซิมตัว เอาให้ซิมให้อีกต่างหากพี่น้อง โอ้ยเนาะ แจ้งๆเนี่ย เอาละครับแซ่บแล้ว
จริง
อืมเอา อะ เดี๋ยวบักขามมันสิออกเองน่ะนะเพราะฉะนั้นบ่ต้องเอาบักขามใส่อีกคิดว่าสู้รสเพียงพอแน่นอนน้ำปลาอีกนิดหน่อยนี่พอดีเลยเอาน้ำปลามาแล้วกัน ปลาอีกนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยบาด เป็นจังไดครับเจ้าของซิมแล้ว รู้สึกว่าจังได ใส่ผักเข้าไปเลย
ขาดนัวบ่
ขาดนัวเฮาก็ใส่อีกสมมันสิสมออกมาเรื่อยๆจากบักขามครับ
ต้มบ่
ใส่ผักลงไปพี่น้องผม จวด อืม เอา
นี่เด้อบักเขือปลูกเอง
อืม อืมเจี๊ยบปลูกเองหน่วยหนึ่งสองหน่วยก็ใส่ไป โอ้ย กลับมาอุดมไปด้วยผักคักแท้พี่น้องหม้อหนึ่งเต็มๆอ่าเนี่ย ครับ อันที่ใส่น้ำปลาอีกเอามาใส่เลยครับเด้อเอามาใส่เลย
เอา ยายพูดเนี่ยสบาย เอาบ่กินข้าวน้ำอ่ะ
ห่วยบ่กินข้าวนำกันซะก่อนคุณอ่าแม่
โอ้ เอาใส่เป็นคนมากินพริกเผาใส่พริกเผาจักหน่อยนะคะเด้อ
คนแห้งบ่ได้ปลาแตกพี่น้อง
เดี๋ยวเรานอนก่อนกันนะ เดี๋ยวน้ำใส่จักหน่อย ใส่บ่ค่ะ
อ่ะเอาละ สมมันกับพ่อได้แล้วล่ะไปคิดมากขาดนัวจักหน่อยท่อนละก็ได้เลย อ่ะโอเคครับผมนี่ละพี่น้องจังได้กับสุดยอดแน่นอนพี่น้องผมบาทนี้เดี๋ยวลวกปลาหมึกจวดจวดกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลก็ได้ ต้มมาจักเทียแล้วครับนี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ต้มปลาแบบนี้แม่นบ่ ครั้งแรกที่ต้มปลาแบบนี้อืม
รับรองค่ะแซ่บ
อืม อ่ะ เอาเบิ่งอ่ะสมาชิกท่านใดที่ขอมาอ่ะเบิ่งอันเต็มๆพี่น้องผม อืมเบิ่งเอาเต็มๆรถนี่ล่ะไม่ออก
นะคะ
ผมว่าออกเป็นไงบ่ค่อยมักออกกล้องพี่น้องเลยอืม
โอ้
เอาพี่น้องผมตำน้ำจิ้มเนาะครับเนาะกระเทียมบักพริกสดบักพริกโพ่นเฮาพี่น้องผมเดี๋ยวแซ่บแซ่บน้ำกันพี่น้องผม
บ่แม่นเกลือนะคะเรา
อันนี้เปลี่ยนหม้อมาแล้วทิมใบขีดตูดลงเฮาสิลวกปลาหมึกเนาะบาดที่นี่อีสานบ้านไข่หนุ่ยเอ้ย
ลองไฟหน่อยค่ะ
อ่ะพี่น้องผมมา ลุย โอ้มันเฮ็ดง่ายปานนี้บ่ลวกปลาหมึกเลย
ไม่ต้องลวกนานนะคะเดี๋ยวมันจะหยาบ
โอ้บ่ต้องบ่ต้องลวกโดนอีกต่างหากพี่น้องผม ไอ้ยะ เต้าคันซ้ำนี่สิเอานี่มันก็สิบ่น่าเกลียดโพดบ่ล่ะพี่น้อง
จักน้อยล่ะ
จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพออุ่นๆนี่นึง จักหน่อยก่อนพี่น้องผม ครับผมเป็นจังไดแก้วพี่น้อง โอ้ยสมปากนำเลย อื้อหือสุดๆเนาะพี่น้องเนาะคันบ่แซ่บก็สิป่วยอยู่นั่นล่ะ
ลุงซิมังค่ะ
อ๋อให้ซิมบ่เอาปลาหมึกยุ่นเลียวมาซิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผม
มันสุกแล้วเหรอ มัน
อืมสำหรับบะหมี่สุกแล้วล่ะ จักสุกบ่สุกเด้อพี่น้องดึกมัน ไผบอกมันบ่ฟดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยพี่น้องผม ครับปลาหมึกจักดิบหื้อสุกบ่าวมีจัดให้ <laughs> ถ้าจุ่มลง คือจังเดวีโจนนี่พี่น้องผมนี่ หนวดของเดวีโจนเนาะพี่น้องอืม ช่ำ ต้องเฮ็ดวิธีนี้พี่น้องผม ครับ นั่นเลย
น้ำจิ้มพอดียัง
ข้อดีดีทุกอย่าง
ความนัวความใด
แซ่บเลยน้ำจิ้มแต่ว่าปลาหมึกนี่ดิบอยู่
บอกว่าจะเอาออก
เอาออกเลยเอาออกเลย น้องบ้านมันต้องหอยมันเป็นเย็นๆนะนะพี่น้องแสดงว่า เอากินเอาเลยครับ อืม ได้แล้วพี่น้องผมได้แล้วได้แล้ว อืม ตักพี่น้องผมบาทนี่
มึงก็ไปกินน้ำเขาได้
อืม
กินไปยายเขาได้
อืมเอา ตักพี่น้องผมลุย
เอาไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องครับ
ครับผมอ่ะน้องเปรี้ยว
ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
นามากนะครับ เปิดกล้องแล้วดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องสามปอนะครับเนาะน้องสามปอกินข้าวให้เบิ้ง แซ่บๆกินหยังก่อนครับกินต้มปลาผมใส่เบิ้งตอนต้มปลาผู้ดีผู้ดีเลยพี่น้อง
เอาเด้อเปาเด้อ
ครับ ครับนี่แหละพี่น้องผมจำไว้คำว่าเสียนอนกินพี่น้องผมบ่ได้มาพอโศกซอยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับผมเป็นจังไดครับ
อืม แบบ
แซ่บ
ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก
ปลาหมึกอ่าปลาหมึกครับผมแจ่วแซ่บๆเอา คุยแจ่วลงไปครับผม คุยแจ่วลงไป
อืม ครับ ครับ
จกเข่าพร้อมพี่น้อง จกเข่า จกเข่า กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจัดไป
ครับ สดต้มปลาน้ำมัน
สดต้มปลาโล่งๆพี่น้องผมโล่งๆแล้วพี่น้องนะ เฮ้ย
อืม
คลิปข้างก็เป็นพี่น้องผมห้อมสิไปแล้ว ห้อมสิได้ไม่แล้วเงินใส่ซื้อแล้วว่า
ใส่เห็ดน้ำเล่น
เฮ็ดบ่
เห็ดนางฟ้า
ให้น้องเปียเป็นผู้ซีมให้เบิ่งเป็นผู้จัดการให้เบิ่งกะคันบ่แซ่บอีสานบ้านไข่หนุ่ย
ครับครับ
กะสิบ่ได้เฮ็ดให้เฮากินอีกจักเที่ย
แซ่บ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 พูด
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะแซ่บครับรับประกันโดยน้องสามปอของเฮา
พูดตอนปลาเฮา พูด
ครับ
พูดนะพูดนะโอ้ยต้มปลาไปเปื่อยอุ้ยมีไข่พร้อมมีไข่พร้อม
ไข่เอาสดไข่ครับผมสดไข่
มีไข่พร้อม
ไข่บักใหญ่พี่น้องผมครับบ่ต้องแบ่งผู้ใดหรอกครับเฮาเป็นคนกินโพกินโพอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงครับ
มีไข่พร้อมมีไข่ปลานิ่นพร้อม
อืมเอาเอาเลยครับผม บ่ต้องเกรงใจไผเลยครับเด้อ อืม ครับผมแซ่บเนาะครับเนาะ
ครับพี่น้องเอ้
มือมือมือหลังอย่าลืม
ยมาเลยมากินของแล้วพี่น้องเด้อ
ครับมือหลังอย่าลืมเอิ้นอีกแม่นบ่ครับ
อืมเป็นตอนตอนเอฟจนบ่เอฟเลย
ครับผมเอาตอนใหญ่ๆพี่น้องผมตอนใหญ่ๆบาทนี้จับแจวลงไป
พริกนี่บักพริกโพ่นเขาได้นี่
ครับผม
พริกโพ่นเขาได้นี่พริกหูหลูบเลย
ครับผม ครับผม
หวด
ครับผม จวดพี่น้องอืม ติดต่อเข้ามาได้เนาะครับเนาะน้องเปรี้ยวโสดหรือบ่โสดครับ
เถอะค่ะเถอะเถอะ
โสดว่าสั่นพี่น้องผมโอ้ยตายพี่น้องผม
เราพี่น้องแฟนคลับเฮาสวยกันแหละ
อืมเพื่อพี่น้องแฟนครับมาอ่ะ ขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมจากทีมงานอีสานบ้านกูเองพี่น้องผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากเกียรติท่านที่ผู้สุภาพไปว่าไปว่ามีขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อจากน้องสามปอเฮาเงยหน้าขึ้นมา
ที่หลังคลิปเขาอาจจะหัวแตกก็ได้
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าน้องน้องเปียวอ้าวบ๊ายบายสวัสดีจ้า ครับขอบคุณครับ